ถ้าคุณเป็นคนที่คลั่งไคล้ในโกโก้แบบถึงแก่น คุณต้องรู้จักร้านนี้ Under Black Coffee คาเฟ่เล็กๆ ในย่านทาวน์อินทาวน์ที่ไม่ได้มาเล่นๆกับเมนูโกโก้ แต่มาเพื่อครองบัลลังก์ความเข้มข้นระดับตำนาน signature ที่ใครๆก็พูดถึงก็คือ Black Jack โกโก้ โกโก้ที่เข้มข้นแบบถึงใจ 100% ไม่มีคำว่าหวานปลอม
เป็น
ไม่มีนมกลบกลิ่น ที่อัดแน่นด้วยรสชาติโกโก้แท้ที่ฟาดทุกประสาทรับรส ขอบอกเลยว่าถ้าคุณคือสาย dark สายโกโก้เข้มข้นอะร้านเนี้ยคือ soulmate ของคุณ แต่ถ้าเช้าๆคุณอยากได้อะไรที่ปลุกสมองลองกาแฟดริปของที่นี่ดู
ลอง
กลิ่นหอมละมุนรสชาติซับซ้อนมีโทนผลไม้เมืองร้อนชัดเจน เปลือกส้มเกรปฟรุตและมีกลิ่นรัมอ่อนๆแทรกบางๆ ให้ความรู้สึกสดชื่นมีจังหวะมากๆเหมือนกาแฟกำลังเต้นอยู่ในปากเลยแก
เหมือน
เบเกอรี่ก็ไม่ธรรมดานะ
แก
เจอลูกผสมอย่างเค้กกล้วยหอมชีสเข้าไปบอกเลยว่าโกโก้หนึ่งคำแล้วตักเค้กตามอีกหนึ่งคำความฟินที่ลงล็อกมากๆ
จิบ คือ
สิ่งที่เราชอบเลยก็คือร้านเนี้ยน่ารักมากมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซนข้างนอกนั่งได้แบบชิลๆเลยนะร้านเนี้ยเขาเปิดมา
นั่ง ร้าน
7 ปีละ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่7โมงเช้าถึง2ทุ่มใครอยู่แถวเนี้ยจะรู้ดีกันเลยว่าโกโก้ร้านเนี้ยคือของจริงร้านเนี้ยอยู่ห่างจากเดอะลูน่าคลินิกสาขาลาดพร้าวแค่
ร้าน
22 นาทีเท่านั้นเองแก